สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วก็ร่วมเป็นกำลังแรงใจนะครับ ให้กับทีมงานช้างป่าด้วยดีเสมอมานะครับ วันนี้ก็บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ พามาชมน้องคำแพงนะครับ ตื่นเช้าขึ้นมาเราก็มาดูกันนะครับ ว่าก่อนที่จะพาน้องเข้าป่าก็มาดูก่อนนะครับว่าที่หลับที่นอนเป็นยังไงบ้างครับ การขับถ่ายเป็นยังไงบ้าง ถ่ายเหลวไหม ตอนนี้ก็ไม่ค่อยถ่ายเหลวเท่าไหร่นะครับ ก็ยังเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่นะครับ ก็มีเป็นบางวันนะครับ บางเวลาที่ถ่ายเหลวนะครับ รอบนี้ก็ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับ นี่ก็ขับถ่ายให้น้องถ่ายออกมานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นถ่ายเหลวนะครับ อันนี้เป็นถ่ายเหลวที่น้องขับถ่ายเหลวออกมานะครับ นี่เป็นถ่ายเหลวนะครับ ที่น้องถ่ายออกมานะครับ ก็จะมีดินนะครับ ดินเยอะเลยนะครับ ดินเยอะเนื่องจากทานดินนะครับ ทานดินแล้วก็ทำให้ท้องเสียนะครับ ตอนเช้าเราก็ต้องมาเดินดูที่หลับที่นอนก่อนนะครับ ว่าการขับถ่ายของน้องเป็นยังไงบ้างนะครับ จะได้รู้นะครับว่าอาการเริ่มดีขึ้นไหม ต้องเดินดูก่อนนะครับ ว่าบริเวณที่น้องนอน การขับถ่ายเป็นยังไงบ้าง เราจะได้รู้นะครับ จะได้รักษาได้แก้ไขได้ว่าแต่ละวันอาการเป็นยังไงนะครับ นี่ก็มีมูลที่น้องขับถ่ายลงมาก็มีหนึ่งกอง กองนี้ก็ค่อนข้างจะเหลวๆหน่อยนะครับ แต่เหลวไม่ค่อยมากนะครับ ผสมกากนะครับ กองนี้ก็ยังเป็นก้อนๆอยู่นะครับ กองนี้นะครับ ก็แสดงว่าอาการท้องเสียก็ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับ อาการท้องเสียก็เริ่มจะหายดีแล้วนะครับ เริ่มจะหายดีแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องเดินดูบริเวณรอบๆนะครับ ว่าน้องขับถ่ายเหลวไหม ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ช้าง ต้องหมั่นสังเกตนะครับ หมั่นสังเกต หมั่นดูนะครับ หมั่นเช็คดูว่าบริเวณที่หลับที่นอน บริเวณรอบๆข้าง เป็นยังไงบ้าง การขับถ่ายของน้อง อันนี้ก็โอเคนะครับ ถือว่าดีกว่าเมื่อวานนะครับ ดีกว่าเมื่อวาน เพราะว่าวันนี้ดูจากลักษณะการขับถ่ายของน้องแล้ว ไม่ค่อยถ่ายเหลวเท่าไหร่แล้วนะครับ ไม่ค่อยถ่ายเหลวเท่าไหร่แล้ว ก็ถือว่าเริ่มดีขึ้นนะครับ สัญญาณเริ่มดีขึ้น ก็เริ่มพัฒนาเริ่มดีขึ้นเป็นขั้นเรื่อยๆนะครับ เป็นขั้นเรื่อยๆนะครับ น้องคำแพงนะครับ นี่จะเป็นน้องคำแพงนะครับ ยุบเลยนะครับ ยุบเลยนะครับ เวลาท้องเสียก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เวลาท้องเสียเพราะว่าเริ่มเบื่ออาหารบ้าง ไม่ค่อยอยากทานอาหารนะครับ สังเกตที่หญ้าที่พ่อควาญมาเอามาให้ก็จะเล่นนะครับ จับหญ้าโยนเล่นนะครับ จะไม่ค่อยทานอาหารนะครับ ว่าช่วงจังหวะไม่สบาย ก็จะ เบื่ออาหารนะครับ นี่ก็เดี๋ยวสักพักก็จะพาเข้าป่านะครับ พาเข้าป่า พาไปหา ทานพวก เครือไม้พวกเถาวัลย์พวก ใบไม้พวกรากไม้พวกเปลือกไม้ต่างๆนะครับ ในป่า เพื่อเป็น สมุนไพรรักษาตัวน้องนะครับ รักษาตัวน้อง รอบนี้ก็ป่วยไม่ค่อยนานนะครับ ป่วยไม่หนักนะครับ ไม่หนักเหมือนรอบที่ผ่านมานะครับ รอบที่ผ่านมาก็18-19 วันนะครับ โอ้ท้องอืดนะครับ ท้องอืดหนักมากเลยนะครับ หนักมากเลย ท้องอืดใหญ่ เดินแทบไม่ได้เลยนะครับ เดินแทบไม่ได้ แต่รอบนี้ก็ถือว่า อาการปกตินะครับ อาการปกติไม่ค่อยหนักหนาสาหัสอะไรนะครับ ถ้ายังเป็นอย่างรอบที่ผ่านมานะครับ เป็นอย่างรอบที่ผ่านมาก็ น่ากลัวนะครับ หนัก แต่น้องก็คือเป็น แบบนี้ประจำนะครับ คือพ่อควานอยู่กับน้องมา จนแบบรู้ว่าเป็นแบบนี้ประจำนะครับ ไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อ ติดอะไรนะครับ เพราะว่าเกิดจากการทานดินนะครับ เกิดจากการทานดิน เกิดจากที่น้องทานดินเองนะครับ ก็สังเกตดูนะครับ จะยุบยุบลงบ้างนะครับ ยุบ หุ่นดีขึ้นเลยนะครับ น้องคำแพงนะครับ ยุบยุบหุ่นดีเลยนะครับนี่ หุ่นสวยเลยนะครับหุ่น slender เลยนะครับ แล้วก็บริเวณรอบๆที่พาน้องนอนตอนกลางคืนนะครับ ก็กลางคืนเราก็มีให้หญ้าด้วยนะครับ แต่หญ้าไม่ค่อยทานเราก็ไปต้องไปตัดหาตัด พวกกิ่งงกิ่งไม้นะครับ เป็นกิ่งไม้ที่เราตัดมาให้น้องทาน น้องก็ ทานเฉพาะเปลือกนะครับ ส่วนต้นนี้ก็จะทานเฉพาะเปลือกนะครับ ต้นแต้นะครับ จะทานเฉพาะเปลือก นี่ก็จะเป็นเปลือกที่น้องฉีกทานนะครับ เป็นเปลือก ทานเฉพาะเปลือกบริเวณนี้ก็ ถ้าช้าง ปกติก็จะมีหญ้าทานเยอะนะครับหญ้าขึ้นเยอะนะครับหญ้านะครับหญ้าขึ้นเยอะ แต่คือน้องไม่สบายนะครับ น้องก็จะเบื่ออาหารเบื่อหญ้า น้องก็จะไม่ทานหญ้านะครับ ดูนะครับข้างหน้านะครับ <coughs> ยุบเลยนะครับ ยุบเลย ยุบทันตาเห็นเลยนะครับ แก้มตอบหมดนะครับ ขมับยุบหมดเลยนะครับ น้องคำแพงนะครับ นี่นะครับก็ยัง มีถ่ายเหลวบ้างนะครับ มีถ่ายเหลวบ้าง นะครับกำลังขับถ่ายนะครับ นี่นะครับอ๋อยังมีถ่ายผสม ปนน้ำออกมาบ้างนะครับ ยังมีถ่ายปนน้ำออกมาบ้างนี่นะครับ แต่ก็ถือว่า ยังมีกากอยู่นะครับ มีกากอยู่ไม่ได้ยิงเป็นน้ำออกมาล้วนๆนะครับ ยังมีกาก นี่นะครับ ก็ยังถือว่า ดีขึ้นจากเมื่อวานนะครับ ดีขึ้นจากเมื่อวานหน่อย เดี๋ยวจะค่อยๆเป็นก้อนไปเรื่อยๆนะครับ ขับถ่ายที่น้องถ่ายออกมาก็จะค่อยเป็นก้อนไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ วันแรกก็จะเป็น เหลวๆเลยนะครับเหลวๆเลยพอวัน ที่สองที่สามมาก็จะค่อยๆพัฒนาขยับขึ้นมาเป็นก้อนเป็นก้อนมาเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เป็นก้อนนะครับ เป็นก้อน เป็นก้อนนะครับเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็อาจจะเริ่มเป็นก้อนเป็นก้อนขึ้น ดีกว่าวันนี้นะครับ ดีกว่าวันนี้ขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับขยับขึ้นมาเรื่อยๆก็จะเริ่มพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เราต้องคอยสังเกตดูว่า ตื่นเช้าขึ้นมา ก่อนที่จะพาน้องไปอาบน้ำไปดื่มน้ำแล้วก็พาเข้าป่า เราต้องดูว่า บริเวณที่น้องหลับนอนการขับถ่ายเป็นยังไงบ้างเพราะว่าช้างไม่สบายนะครับเนาะช้างท้องเสีย เราต้องเดิน เดินดูรอบๆบริเวณที่ทำการผูกน้องหรือว่าล่ามน้องไว้ ว่าการขับถ่ายของน้องเป็นยังไง การกินการอยู่เป็นยังไงบ้าง อาหารให้ทานทานไหม นอนหลับไหมเพราะว่าเราต้องมีที่นอนเราก็รู้นะครับว่าน้องนอนตรงไหนครับจะมีบริเวณที่นอนก็นอนตรงนู้นนะครับ เราต้องเช็คดูทุกอย่างนะครับ จะได้ รู้นะครับว่าแต่ละวันตอนไม่สบายเป็นยังไงบ้าง ทานอาหารหรือเปล่า นี่ก็ทานบ้างนิดหน่อยนะครับ ทานบ้างนิดหน่อยแต่ทานเฉพาะพวกที่เป็น ใบไม้นะครับว่าต้นไม้ที่พวกพ่อควานตัดมาให้นะครับ ส่วนหญ้าก็ยังเหลือเยอะนะครับหญ้านะครับ หญ้าขนาดตัดเอาเฉพาะ ยอดอ่อนมาให้ทานนะครับ ก็จะไม่ค่อยทานจะไปทานเฉพาะพวกต้นไม้นะครับ ที่พ่อควานตัดมาก็ทานหมดเลยนะครับ ต้นไม้นะครับ เป็นต้น พวกต้นขนุน พวกต้นไม้ต่างๆนะครับ ที่เป็นอาหารที่เป็นยารักษาน้องได้น้องก็ ทานหมดนะครับ เดี๋ยวต้องรอดู พรุ่งนี้อีกนะครับ ว่าการขับถ่ายของน้องจะเริ่มเป็นก้อนเป็นก้อนขึ้นมา ดีกว่านี้ไหมพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้พอตอนเช้าเราก็มาเช็คอีกรอบว่าการขับถ่ายของน้องเป็นก้อนขึ้นมาดีกว่าเดิม หรือว่าเป็นยังไง หรือว่ายังถ่ายเหลวมากกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าเวลา คุณหมอท่าน รักษาท่านก็จะถามนะครับ ว่าการขับถ่ายเป็นยังไง การกินเป็นยังไงบ้าง การขับถ่ายเป็นยังไง ช้างไม่สบายเกิดจากสาเหตุอะไร เราก็ต้องตอบ ท่านได้นะครับ เพราะว่ามันก็จะเป็นข้อมูลในการรักษานะครับ ถ้าเราบอกว่า น้องเกิดจากการทานดินท่านก็จะรักษาถูกวิธีทางนะครับ ถ้าเราบอกว่าอยู่เฉยๆก็เป็นมันก็จะเป็นอีกรักษาอีกวิธีทางหนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นทานดินก็เกิดจากธรรมชาตินะครับน้องทานดินก็เกิดจากธรรมชาติเขาก็จะให้เป็นพวกยา ดูดซับสารพิษนะครับทาน เข้ามาแล้วก็ ฝากร่วมกดแชร์ร่วมกดไลค์กดติดตามนะครับ ให้กับทีมงานช้างป่าด้วยนะครับ วันนี้ก็พามา ชมช้างไม่สบายนะครับ น้องคำแพงนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากร่วมกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับ ให้กับทีมงานช้างป่าด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับคนทำคลิปนะครับ อ้าวอ้าวอ้าวหอบโซ่ไปไหนอีกเนาะเนาะ นี่นะครับ ขนาดไม่สบายนะครับ นี่เล่นโซ่แล้วครับ เอาแล้วเอาโซ่ใส่ ตัวแล้วครับ เล่นโซ่แล้วจะไปแล้วครับจะไปแล้ว จะไปไหนอีกนั่น จะเดินไปไหนอีกนะครับ โอ้ย ก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าร่าเริงนะครับ ร่าเริง ไม่เซื่องไม่ซึมนะครับ ไม่เซื่องไม่ซึม อีกอย่างหนึ่งเราต้องสังเกตด้วยนะครับว่าไม่สบายแล้วซึมมากไหม เซื่องซึมมากหรือเปล่า นี่ก็ไม่ซึมนะครับ ถือว่าปกติทั่วไปนะครับ ถือว่าปกติแล้วนะครับ เพราะว่าน้องก็เดินเล่นเดินอะไร คือโยกปกตินะครับ ถ้าซึมคือไม่ขยับตัว งวงตก อย่างนั้นก็น่าเป็นห่วงนะครับ น่าเป็นห่วง อาการน่าเป็นห่วง แต่ลักษณะอาการอย่างนี้ก็คือร่าเริงแจ่มใสทั่วไปนะครับ ร่าเริงแจ่มใสทั่วไป ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยเท่าไหร่ เดี๋ยวก็หายนะครับ ไม่กี่วันก็หายแล้ว ไม่กี่วันนะครับ รอบนี้ก็ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับ รอบนี้เป็นไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ เพราะว่ารอบแล้วเป็นหนักนะครับ รอบที่แล้วเป็นหนัก รอบนี้ก็เลยไม่ค่อยหนักนะครับ แต่ก็ทำให้ผอมลงได้มากนะครับ เพราะว่าเป็นช้างหนังบางนะครับ น้องเป็นช้างหนังบางด้วย ทีนี้การไม่สบายแต่ละครั้งอ่ะ พอไม่ได้ทานอาหารสักวันสองวันเนี่ย ทรุดเลยนะครับ ยุบเลยนะครับ นู่น แก้มยุบหมดนะครับ แก้มยุบหมด หน้าผากอะไรยุบหมดนะครับ ยุบลงเลยนะครับ ยุบลงมากๆ เลยนะครับ เพราะว่าเป็นช้างหนังบางนะครับ ก็จะเลี้ยงดูยากนะครับ ช้างลักษณะอย่างนี้ ไม่เหมือนช้างหนังหนานะครับ ช้างหนังหนาก็เลี้ยงดูง่ายนะครับ นู่นนะครับ คือโยกนี่นะครับ คืออาการทั่วไปปกติเริ่มกลับมาแล้วนะครับ เริ่มโยกเริ่มเล่นแล้วนะครับ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วก็ร่วมเป็นกำลังแรงใจนะครับ ให้กับทีมงานช้างป่านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ พ่อควาญก็ต้องขออนุญาตนะครับ จบคลิปลงแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวคอยติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าว่าพ่อควาญจะพาไปอัปเดตทางไหนนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามาร่วมรับชมนะครับ ขอบคุณครับ